สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมี่ยวอีกแล้วนะคะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหม กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นกิจกรรมเกมที่ช่วยฝึกทักษะด้านการสังเกต การเปรียบเทียบจำแนกแยกแยะรูปร่างลักษณะต่างๆ รวมไปถึงฝึกทักษะด้านการคิดด้วยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ครูเหมี่ยวมีผู้ช่วย จะพาเด็กๆไปเล่นเกมหารูปภาพตามคำใบ้ ซึ่งมีทั้งหมด สิบ คำถามค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอย่าลืม ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพในขณะที่ทำกิจกรรม ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมเล่นเกมกับพี่หวาหวาได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวาหวาและช่องหวาหวาคิดอาร์ตนะคะ วันนี้พี่หวาก็จะมาชวนน้องๆเล่นเกมนั่นก็คือเกม หารูปภาพตามคำใบ้ค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โดยพี่หวาจะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดมีรสชาติแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ พริกซึ่งมีรสชาติเผ็ด ข้อที่สอง สิ่งใดที่ไม่สามารถส่งเสียงได้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ หนอน ข้อที่สาม เนื้อผลไม้ชนิดใดมีสีแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะ องุ่น ข้อที่สี่ สิ่งใดมีผิวสัมผัสอ่อนนุ่ม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ฟองน้ำ ข้อที่ห้า สิ่งใดมีผิวสัมผัสแตกต่างจากพวก เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะแอปเปิล ข้อที่หกสัตว์ที่มีเสียงร้องกาบกาบคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะเป็ด ข้อที่เจ็ดสัตว์ที่มีเสียงร้องห้องห้องคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะคือข้ององูค่ะสุนัข ข้อที่แปดสัตว์ที่มีเสียงร้องจิ๊บจิ๊บคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะลูกไก่ ข้อที่เก้าสัตว์ที่มีเสียงร้องมอมอคือสัตว์ชนิดใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะวัว ข้อที่สิบสัตว์ที่มีเสียงร้องอบอบคือข้อไหนคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้ององูค่ะเสียงร้องอบอบนั่นก็คือกบค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมหารูปภาพตามคำใบ้เป็นไงบ้างคะพอจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆได้ไหมเอ่ย